สวัสดีค่ะเด็กๆที่อยู่ทางบ้านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครู Kwang อีกแล้วนะคะ ห้องเรียนออนไลน์ของเรานะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในหน่วยอาชีพของบุคคลในชุมชนอีกเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนครู Kwang ก็มีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆทางบ้านด้วยนะคะ ได้ร่วมทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันนะคะ เด็กๆที่อยู่ทางบ้านพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ
คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง
เพลงของเราก็จบลงไปแล้วนะคะ สนุกกันไหมเอ่ย สนุกกันใช่ไหมคะ ถ้าสนุกเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าหรือคลิปถัดไปนะคะ คุณครู Kwang จะเตรียมเพลงสนุกสนุกมาไว้ให้เด็กไว้เคลื่อนไหวอีกนะคะอ่าได้ทำได้ร่วมทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันนะคะ ได้ออกกำลังกายแล้วใช่ไหมคะ และในวันนี้เราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ เด็กๆตามคุณครู Kwang มาเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะสนุกกันแล้วใช่ไหมคะ ในวันนี้คุณครู Kwang ก็จะพาเด็กๆเข้าสู่บทเรียนนะคะ ในหัวข้อเรื่องอาชีพต่างๆในชุมชนนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครู Kwang ก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆมองไปที่กระทันของเราเลยนะคะ อาชีพใกล้ตัว มีอยู่ทั่วไป เราพบเห็นได้มากมายนานา คุณครูคุณหมอ คุณพ่อแม่ค้า พยาบาลชาวนา ทำมาหากิน อาชีพและหน้าที่ของอาชีพต่างๆค่ะ อาชีพแรกเลยนะคะ อาชีพช่างทำหน้าที่สร้างและบำรุงสิ่งต่างๆที่ชำรุดเสียหายค่ะ ต่อไปเลยนะคะ อา ชีพพ่อ ครัว มีหน้าที่ทำอาหารอร่อยๆให้เรารับประทาน ต่อไปเลยค่ะ อาชีพอะไรคะเด็กๆ ใส่หมวกสีเหลืองด้วยค่ะ ใช่แล้วค่ะ อาชีพวิศวกรนั่นเอง ไหนคุณพ่อของเด็กๆคนไหนที่เป็นอาชีพวิศวกรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ หน้าที่ของวิศวกรนะคะ ออกแบบตึกและอาคารต่างๆนั่นเองค่ะ สถานที่ของการปฏิบัติงาน สถานที่แรกของเราเลยนะคะ สถานที่ก่อสร้างค่ะ ใช่แล้วค่ะ คุณลุงวิศวกร คุณลุงช่างนั่นเองค่ะ ร้านอาหารค่ะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ พ่อครัวจะอยู่ร้านอาหารนะคะเด็กๆ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเราจะไปเรียนรู้อุปกรณ์ในการประกอบอาชีพค่ะ ช่างก็จะมีเครื่องมือต่างๆค่ะ พ่อครัว ใช่แล้วค่ะ มีอุปกรณ์ในการทำอาหารค่ะ เช่น กระทะ ตะหลิว หม้อ เป็นต้นค่ะ ต่อไปเลยนะคะ วิศวกรค่ะ ก็จะมีกระดาษไว้ออกแบบค่ะ มีหมวกวิศวกรด้วยนะคะ ป้องกันอันตราย Safety First ค่ะ อาชีพทุกอาชีพล้วนมีข้อดีและข้อเสียต่างกันไปนะคะ และมีความสำคัญทุกอาชีพเท่าๆกันเลยค่ะ คนที่ประกอบอาชีพนั้นๆต้องมีความรักความชอบและความศรัทธาในอาชีพนั้นค่ะ เด็กๆเมื่อโตขึ้นเด็กๆอยากประกอบอาชีพอะไรคะ ว้าว มีหลากหลายอาชีพกันเลยนะคะ ถ้าเด็กๆอยากประกอบอาชีพอะไรนั้น เด็กๆต้องตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ เมื่อโตขึ้นเด็กๆก็จะได้ทำตามความฝันของตัวเองได้นะคะ และสุดท้ายนี้คุณครู Kwang ก็มีใบงานให้เด็กทำด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพของชุมชนไปแล้วนะคะ และวันนี้ใบงานคุณครู Kwang ค่ะ
วันนี้คุณครู Kwang จะพาเด็กๆประดิษฐ์หมวกอาชีพนะคะ อาชีพที่คุณครู Kwang เลือกมาวันนี้คืออาชีพเชฟนะคะ เดี๋ยวเรามาทำหมวกกันเลยนะคะ
เรามาเริ่มทำหมวกเชฟกันเลยนะคะ ระบายสีให้สวยงามนะคะ คุณครู Kwang เลือกสีมาแล้วนะคะ เด็กสามารถเลือกสีตามใจชอบได้เลยนะคะ
ได้ตัวหมวกเชฟแล้วนะคะ แล้วก็ระบายที่คาดหัวนะคะ คุณครู Kwang เลือกสีฟ้าค่ะ อันนี้เด็กก็สามารถเลือกตามใจชอบได้เลยนะคะ ตามจินตนาการค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการอของพ่อครัวนะคะ ก็คือมีดนะคะ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ระบายสีทับไปเลยนะคะ ต่อไปเราจะใช้กรรไกรนะคะ ตัดหมวกเชฟนะคะ อันนี้ตัดตรงสายวัดรอบหัวก่อนนะคะ เราจะมาตัดที่หมวกนะคะ ช่วงใช้กรรไกรนะคะ บางคนอาจจะใช้ยังไม่เป็นนะคะ รบกวนให้ผู้ปกครองตัดให้เด็กๆได้เลยนะคะ ถ้าเด็กๆใช้เองอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต่อหัวเชฟนะคะ ะทากาวลงไปเลยค่ะ วัดขนาดของหัวของเด็กๆได้เลยนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เมื่อเด็กๆได้หมวกเชฟแล้ว อย่าลืมส่งภาพมาอวดคุณครูและเพื่อนๆด้วยนะคะ มีหลากหลายอาชีพเลยนะคะ เด็กๆสามารถทำหมวกได้หลายอาชีพได้เลยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว บ๊ายบาย